ปูเสื่อคุยโดยการเมืองหลังบ้าน รายการที่เชื่อมเราเข้าด้วยกันจากนักกิจกรรมถึงนักกิจกรรม ฟังความคิด ความฝัน รวมถึงปัญหาและปัญญาของเพื่อน เพราะเส้นทางนี้เราไม่ได้เดินคนเดียว สวัสดีค่ะ เต๋านะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ปูเสื่อคุย โดยการเมืองหลังบ้านค่ะ ภาวะซึมเศร้าหรือวิตกกังวลเนี่ยเป็นอาการที่พวกเราอาจจะเริ่มเห็นว่าเพื่อนๆเป็นกันเยอะแล้วเหมือนกันนะคะ แล้วพวกเราก็มีวิธีดูแลตัวเองแตกต่างกันออกไป บางคนใช้บริการจิตแพทย์ แต่ถ้าเราอยู่ในเมืองเล็กๆ หรือเราหาจิตแพทย์ที่เข้าใจเราไม่ได้ล่ะ ก็มีโอกาสเป็นไปได้เยอะสำหรับนักกิจกรรมทางสังคมที่ พวกเราหลายคนก็ค่อนข้างจะคิดอะไรไม่ค่อยจะเหมือนชาวบ้านเขาอยู่ด้วยเนี่ยนะคะ ยิ่งถ้าเรามีตัวตนทางเพศ หรือมีเพศวิถีที่แตกต่างออกไปจากสังคมส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เราจะทำยังไงได้บ้าง ที่จะดูแลสภาวะซึมเศร้าหรือสภาวะวิตกกังวลของเรา แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นเนี่ย เราจะต้อนรับสภาวะสุขภาพจิตของเรามาเป็นส่วนหนึ่งของตัวเราเองของชีวิตของเราของงานทางสังคมของเรายังไงได้บ้าง วันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องเหล่านี้กัน กับ ทันหยกค่ะ ทันหยกนิยามตัวเองว่าเป็น trans queer non-binary เป็นนักกิจกรรมเยาวชน ที่ขับเคลื่อนประเด็นสิทธิความหลากหลายทางเพศอยู่ในกรุงเทพในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมา ก็เพื่อนๆในกรุงเทพเนี่ยเคยได้ยินชื่อทันหยกกันมาบ้างแล้ว แต่ว่าเราอาจจะไม่รู้ว่าทันหยกเนี่ยเป็นคนสุราษฎร์นะคะ แล้วก็เคยร่วมจัดตั้งชุมนุม ยืนยันข้อเรียกร้องประชาธิปไตยและสิทธิทางเพศในจังหวัดของตัวเองมาแล้วด้วยตอนที่ยังคงเรียนอยู่ในโรงเรียนมัธยม ทันหยกตอนนี้เนี่ยก็เป็นนักศึกษาทำงานเป็นศิลปิน เป็นนักเขียน เป็นนักกิจกรรมด้วย ในประเด็นเรื่องคนข้ามเพศและสุขภาพจิต สวัสดีค่ะทันหยก เตาขอชวนทันหยกคุยเลยนะคะ ทันหยกบอกว่าทำงานเรื่องคนข้ามเพศแล้วก็เรื่องสุขภาพจิต เป็นไงมาไงนะคะ ถึงได้มาสนใจประเด็นนี้
ก็คือเริ่มเริ่มแรกเราสนใจในเรื่องของสุขภาพจิต
สวัสดีค่ะชื่อทันหยกค่ะก็นิยามตัวเองเป็น trans queer non binary แล้วก็
ก่อนที่จะเป็นประเด็นของคนข้ามเพศ เพราะว่าเราได้วินิจฉัยเป็นโรคซึมเศร้ากับไบโพล่าแบบตั้งแต่อายุสิบสี่ สิบสาม สิบสี่ ประมาณเนี้ย ซึ่ง ตอนนั้นเราก็อยู่ต่างจังหวัดเนาะ แล้วก็มันมันก็เห็นเลยว่าเออโอกาสในการที่จะเข้าถึงแบบ เอ่อ จิตแพทย์หรือการเข้ารับบริการด้านสุขภาพจิตอะไรเงี้ย ยิ่งเป็นต่างจังหวัดคือมัน มันน้อยมาก แม้แต่ตัวเราเองอะไรเงี้ย คือเราก็ต้อง เอ่อ อาศัยเงินของที่บ้านเพื่อจะแบบมากรุงเทพเพื่อมาหาหมอในขณะที่เพื่อนคนอื่นคือเราก็เห็นว่า เออ เขาก็ไม่ได้ต่างไปจากเรามาก แต่ว่าเขาไม่ได้มีโอกาสเข้าถึง เพราะขนาดแม้แต่โรงพยาบาลในจังหวัดเราเนาะที่มีจิตแพทย์อะไรเงี้ย ก็คืออยู่นอกตัวเมืองมากๆ แล้วมันก็ไม่ได้มีขนส่งสาธารณะที่ เออ เราจะเดินทางไปถึงที่นั่นได้ มันก็เป็นความลำบาก
ในตอนนั้นทันหยก พอจะรู้ว่า เออ แบบเนี้ยเราจะต้องไปหาจิตแพทย์แล้วเนี่ย รู้ได้ยังไงคะ เพราะว่าความรู้เรื่องเรา ต้องการการสนับสนุนด้านสุขภาพจิตเนี่ยก็ไม่ได้แพร่หลายมากนักในบ้านเราเนาะ แล้วทันหยกรู้ได้ไงว่าเออแบบเนี้ยน่าจะต้องไปหาหมอสักหน่อยนึงแล้วล่ะ
เออ เราเป็นคนที่รู้จักอินเทอร์เน็ตตั้งแต่เด็กๆเลยแบบ ปสี่ ปห้า อะไรเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้น ที่เรารู้ก็มันมาจากอินเทอร์เน็ต แต่ถามว่ามันได้ความรู้อย่างเดียวไหมก็ไม่เชิงซะทีเดียว มันก็มีเหมือนความเห็นเชิงลบจาก คนที่มองเข้ามาต่อคนที่เออมีภาวะทางจิตแบบนี้ด้วยเนาะว่าเออมีเรื่องของแบบว่า ศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนาะว่าถ้าอย่างเออเป็นศาสนาพุทธอะไรเงี้ยเขาอาจจะมองว่าเออการเป็นโรคซึมเศร้าอย่างเงี้ยมันเป็นเหมือนเวรกรรมจากชาติที่แล้วหรือเปล่าหรือว่า เออควรจะไปแก้ด้วยการสวดมนต์นั่งสมาธิไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <chuckles> เออเนาะแล้วก็เหมือนมีการแบบว่าเออให้เราลองปล่อยวางดูบ้างแต่ว่าคนคนที่มาอยู่กับสภาวะนี้จริงๆมันเป็นเรื่องยากที่จะปล่อยวางแล้วก็มากไปกว่านั้นคือเออเราต้องการแบบการดูแลอย่างจริงจังเนาะ
อืม นั่นก็คือที่มาว่าทำไมทันหยกรู้สึกอิน แล้วก็เข้าใจประเด็นเกี่ยวกับสุขภาพจิตเนาะ โดยเฉพาะสุขภาพจิตของเยาวชน การเดินทางของทันหยกในการมาทำงานประเด็นคนข้ามเพศล่ะคะ
ในตอนหลังอะไรเงี้ยแบบโตขึ้นมาเราก็มาค้นพบตัวเองทีหลังว่าโอเคเราเป็นคนข้ามเพศแล้วเราก็เห็นว่าเออในมิติของการเป็นคนข้ามเพศเองก็แบบสัมพันธ์กับเรื่องสุขภาพจิตแบบ
อือฮึ อืม
อย่างมากเลยด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะมันก็เออการที่เป็นคนข้ามเพศมันก็
อืม
พออยู่ในสังคมเนาะมันก็เลี่ยงไม่ได้ที่ต้องสัมพันธ์กับในเรื่องของครอบครัวกับกับเพื่อนหรือในโรงเรียนในตอนนั้นเนาะที่เออเรายังเป็นนักเรียนอยู่ทีเนี้ยคือถ้าสังคมไม่ได้เปิดรับหรือว่าเข้าใจมากมันก็มีผลต่อการทำความเข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าเอ๊ะแล้วเราที่เป็นคนข้ามเพศแบบเนี้ยตอนนั้นเรายังไม่รู้จักด้วยซ้ำว่าเออมันมีคำนี้ให้เราเรียกตัวเองด้วยอ่ะเออเราผิดปกติไหม แล้วมันก็ส่งผลต่อสุขภาพจิต
อืม
ต่อๆมาเรื่อยๆด้วย
เป็นเรื่องสำคัญเนาะการที่เราจะได้รับการยืนยันว่าตัวเราเป็นใครแล้วอยากจะใช้ชีวิตอย่างที่เราเป็นแล้วคนรอบข้างก็ยอมรับแล้วก็ยืนยันไปกับเราเนาะ ทันหยกจากวันที่เริ่มค้นพบว่าเออเหมือนสุขภาพเรานี่มันมีความท้าทายแล้วแหละ เพราะว่าสภาพสังคมรอบข้างเนอะ แล้วก็เริ่มเข้าสู่ลองหาจิตแพทย์ลองหาอะไรเส้นทางมันเป็นยังไงคะ มาจนถึงวันนี้เนี่ย เรามีวิธีดูแลอะไรที่เราค้นพบว่าอันนี้แหละเหมาะกับเราแล้วที่เป็นคนข้ามเพศ
เออ ขอไม่ตอบในฐานะคนข้ามเพศแล้วกัน ขอตอบแค่
ได้ได้
ในฐานะของเราคนเดียว
ค่ะ
คือเราเป็นคนที่ชอบวาดรูปมาตั้งแต่เด็ก ๆ แล้ว เพราะงั้นนอกจากที่โอเคเราไปเข้ารับการรักษาจากจิตแพทย์แล้วเราได้ยามา จริง จริงๆต้องบอกว่า เออ เราไปหาหมอเอกชนเนาะ และทีเนี้ยมันก็เป็นยาเหมือนเข้า
อืม
เข้าใจว่ามันเป็นตัวยานอกระบบอะไรงี้ที่สิทธิ์
อือฮึ
เอ่อ สวัสดิการไม่ได้คุ้มครอง เพราะงั้นแบบตัวยาแพงมากแบบเม็ดหนึ่งร้อยกว่าบาทเงี้ยค่ะ แล้วเราต้องกินสามสิบ
อืม
วันก็ลองคูณดู
อืม
แล้วเราก็กินยาอย่างนั้นมาหลายปีด้วย ก็เสียค่าใช้จ่ายไปค่อนข้างมาก ก็มีอีกอย่างหนึ่งที่นอกจากว่า เอ่อ หมด หนึ่ง ชั่วโมงในการปรึกษาหมอแล้วออกจากห้องไปเราทำอะไรในการแบบ เออ อย่างน้อยก็ประคองตัวเองไว้ก่อนจะเจอหมอครั้งถัดไปก็คือเราวาดรูป
อืมวาดรูปยังไงบ้างคะ
จริง ๆ ก็ได้หลาย หลากหลายแนวเนาะ ก็ ก็ ก็แล้วแต่ว่าอารมณ์เราจะพาไปในทางไหน บางทีก็เหมือน เออ ขีด ๆ เขียน ๆ เส้นอะไรก็ไม่รู้ของตัวเองไปจนกว่าแบบมันจะหายดี อะไรอย่างเงี้ย หรือบางที เออ ก็วาดออกมาเป็นเรื่องเป็นราว เป็น เป็นฉาก ๆ อะไรอย่างงี้ ก็มีเหมือนกัน
แล้วรูปที่ชอบวาดส่วนใหญ่วาดอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ส่วนช่วงนี้จะชอบวาดเป็นเหมือนวิวท้องฟ้ากับทะเลอะค่ะ
อืม
เหมือน เออ ถ้า ถ้าพูดอย่างงี้คนอาจจะเข้าใจว่า เออ มันก็เหมือนเป็นวิวท้องฟ้าที่เรามองออกไปข้างนอกหน้าต่าง เป็นท้องฟ้าตามธรรมชาติ เป็นทะเลตามธรรมชาติ แต่เรารู้สึกว่ามันเหมือนเป็น มันคือท้องฟ้าในใจเรา
อืม
ดังนั้นเราก็ มันก็ค่อนข้างจะแฟนซีนิดหนึ่ง บางครั้งมันก็เป็นท้องฟ้าแบบสี สีม่วงๆ ทะเลสีชมพู แล้วมันก็ เออ มีองค์ประกอบอะไรที่แบบเราเติมอะไรเข้าไปตาม ตามแบบช่วงนั้นว่า เออ ใน ในหัวในใจเราตอนนั้นแล้วมันมีอะไรบ้าง
แล้วมันช่วยความรู้สึกเราหรือมันช่วยสุขภาพเรายังไงเหรอคะ
พอเราลงมือวาดรูปเนาะ ยิ่งแบบ เอ่อ เป็นการเขียนจากดินสอลงกระดาษจริง ๆ เนี้ย การที่เราเหมือน เอ่อ ใส่อารมณ์ลงไปกับตัวดินสอลงบนกระดาษ แล้วแบบเราขีดฟึบ ๆ ๆ ๆ อย่างเงี้ย เออ มันช่วยเหมือน เออ พอเราออกแรงออกไปมันเหมือน เออ เป็นการระบายอารมณ์ผ่านร่างกายด้วยเหมือนกัน หรือว่าการ การใช้สีใช้เส้น อะไรอย่างเงี้ย พอเราแบบวาดเสร็จแล้วแบบ เออ เราลองถอยออกกลับมาดูผลงานที่แบบ เออ เราอาจจะระบายเสร็จแล้ว เราอาจจะได้เห็นอะไรบางอย่างว่า เฮ้ย เออ มัน สิ่งที่เราวาดมันมี meaning อะไรหรือเปล่า
อื
อะไรประมาณนั้นน่ะค่ะ
โหนี่ทันหยกทำงานกับตัวเองแบบทั้งในมุมที่ว่าเราใช้ร่างกายเราเราขีดเขียนเนาะซึ่งเป็นการเหมือนกับว่าทำงานกับร่างกายระบายความเครียดออกไปแต่พอได้ผลงานมาเสร็จทันหยกก็มีกระบวนการทบทวนดูอีกเนาะว่าจังหวะนั้นมันมีอะไรออกมาบ้างแล้วเราก็คิดต่อของเราเหรอคะ
ใช่ค่ะ
พอเราได้มาใช้ศิลปะแบบนี้แล้วเนี่ยเราสามารถลดการไปหาหมอหรือว่าการใช้ยาลงไหมคะหรือว่าสุขภาพของเราโดยรวมดีขึ้นไหม
ก็ดีขึ้นค่ะ ก็ แต่ว่าอย่างหนึ่งก็คือเหมือนเราก็รักษามาประมาณหนึ่งแล้วเนาะ มัน เหมือนหมอก็เห็นแล้วว่า เออ มันเริ่มดีขึ้น ก็พยายามยด ลดยาลงเรื่อย ๆ โอ๊ย ลิ้นพัน <chuckles> เอ่อ แล้วก็เหมือน จริง จริง ๆ มีเรื่องตลกด้วยอย่างหนึ่ง ก็คือว่าใน ในกระบวนการของการข้ามเพศเนี่ยค่ะ คือ เอ่อ เราเป็นคนข้ามเพศที่ต้องการจะเข้าสู่ process ของการ take ฮอร์โมนหรืออื่น ๆ นอกเหนือจากนั้นด้วย ทีเนี้ยเหมือน เอ่อ เราก็ปรึกษากับจิตแพทย์เนาะว่า เออ มัน มันสามารถทำได้ไหม มีข้อ concern อะไรยังไงบ้าง ทีเนี้ยค่ะ ตัวหมอคนนั้นที่เราไปขอคำปรึกษาเนี่ย ก็คือเหมือนเขายังไม่ค่อยเข้าใจในประเด็นของการข้ามเพศเท่าไรว่า เออ มัน มันคือการที่เราอยาก affirm gender ของตัวเอง อะไรเงี้ยค่ะ ซึ่ง ซึ่งมันก็ เอ่อ ช่วยในเรื่องของจิตใจตัวเองได้ด้วย อะไรเงี้ย ก็เลย <chuckles> มี
อืม
fight กับหมอนิดหนึ่ง
อืม หมอไม่เข้าใจว่าการเข้าสู่กระบวนการข้ามเพศโดยใช้การแพทย์เข้ามาช่วยเนี่ย อย่างเช่นการเทคฮอร์โมนหรือการใช้ฮอร์โมนเพศเนี่ย เป็นการยืนยันเพศของเราเนอะ ให้เพศที่ปรากฏบนร่างกายตรงกับเพศในใจของเรา แล้วตอนนั้นหมอกับทันหยกคุยกันว่ายังไงบ้างคะ
เหมือนหมอเขาแบบพยายามยื้อไว้อะค่ะว่า เออ รอให้จนกว่าจะรักษาโรคซึมเศร้าให้หายดีก่อน
อืม
แล้วค่อยไป take ซึ่ง
อืม
ซึ่งเรา เราในตอนนั้นคิดว่า เราไม่รู้ว่ามันคือเมื่อไหร่ เรา เราเหมือนกับว่าตัวเองโดนถูกยื้อเวลาออกไปเรื่อยๆ งั้นเรารู้สึกว่า แล้ว แล้วมันเป็นเรื่องที่เรารอไม่ได้ หมายถึงว่ามัน มันสามารถทำได้เลย แต่เราถูกยื้อออกไปโดยที่ โดยเหตุผลที่ไม่จำเป็น เงี้ยค่ะ
อืม แล้วพอหมอเข้ามาแบบนั้นเนี่ย ทันหยกทำยังไงต่อคะ
เอ่อ สุดท้ายเราก็ไป เทคฮอร์โมนเลยค่ะ แบบไม่ได้ฟังความของหมอ
อืม
เพราะว่าโดยท้ายที่สุดแล้วตามกฎหมาย ตอนนั้นเราอายุ สิบแปด ก็คือสามารถเข้าได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องรอ consent ของผู้ปกครองหรือว่ารอจิตแพทย์ด้วย
อืมอืม
เพียงแต่ว่า เออ ไหนๆเราก็มีจิตแพทย์ของตัวเองอยู่แล้ว ก็เลยแบบ เออ ไปคุยกับเขาสักหน่อย เผื่อว่ามี มีประเด็นอะไรที่เราต้องคุยกัน แต่ในเมื่อ เออ ผลออกมามันกลายเป็นแบบนั้น อะไรเงี้ย เราคิดว่าเรา เราก็ต้องเอาตัวเองก่อน
ในช่วงที่ต้องตัดสินใจเกี่ยวกับการเริ่มต้นเข้าสู่กระบวนการเทคฮอร์โมน วิธีที่ทันหยกเลือกในการใช้ดูแลตัวเองก็คือศิลปะเนี่ยนะคะ เข้ามามีส่วนช่วยเราในขั้นตอนนี้ของชีวิตยังไงบ้างคะ
ก็ยังเหมือนเดิมเนาะ ก็คือ เออ มันใช้ดูแลจิตใจเรา แล้วก็พอ เออ มันเป็นช่วงที่เรากำลังเข้าสู่การเปลี่ยนผ่านในฐานะคนข้ามเพศ อะไรเงี้ย ศิลปะก็เริ่มเข้ามามีบทบาทในการ เออ ให้เราได้ค้นหาความ ความเป็นเพศภายในตัวเองมากขึ้นด้วย เหมือน
อืม
มัน มันกลายเป็นเหมือนฟีลพื้นที่ทดลองของเราว่า เออ แล้วความเป็นเพศของเรามันคืออะไร มัน มันเป็นอะไรไปได้บ้าง เราเป็นอะไร เราไม่เป็นอะไร มันไปได้ไกลแค่ไหน
โดยการวาดออกมาเหรอคะหรือยังไง
ใช่ ตอนนั้นเราเรียนมหาลัยด้วย ก็เหมือนเราก็พยายามแบบ เอ่อ อาจารย์ assign งานศิลปะส่ง ใช่ไหม พอดีเราเรียนคณะศิลปะ เราก็เลย โอเค งั้นฉันก็เอาประเด็นเรื่อง gender เรื่องเพศที่ฉันอยากจะค้นหาในตัวเองด้วยเนี่ยแหละ ทำงานส่งอาจารย์ไปเลย <chuckles> ซึ่งหลังๆมันก็ มัน มันเริ่มเป็นเนื้อหาที่แบบโจ่งแจ้งมากขึ้นเนาะ ซึ่งเราก็รู้สึกว่าเราอยากทำให้มันตรงไปตรงมาในเมื่อถ้าเราจะค้นหาแล้ว เราแบบค้นหาแบบตื้นๆอะไรเงี้ย มันก็ไม่ได้อะไร เราก็แบบ อ่ะ ใส่เต็มไปเลย แล้วอาจารย์ก็เหมือน ก็ตีกลับมาว่าให้ไปแก้ ให้ไปแบบ เอ่อ ตัดทอนเซ็นเซอร์อะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็โชคดีเหมือนกันที่ยังมีอาจารย์บางคนที่เข้าใจเรา เขาก็ช่วยเหมือน เออ ช่วยสู้จนแบบในที่สุดงานชิ้นนั้นก็ได้ส่งโดยที่ไม่ต้องเซ็นเซอร์
คือก่อนหน้านั้นต้องสู้กับการถูกเซ็นเซอร์จากอาจารย์บางคนอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เขาจะเซ็นเซอร์อะไรเหรอคะ
คือเพราะว่าเราก็ใส่สัญญาที่พูดถึงเรื่องเพศโดยตรงเนาะ โดยเฉพาะเรื่องของอวัยวะเพศ ซึ่งมันแบบ เออ มัน มันดูไม่ควรจะแบบโผล่มาอย่างตรงไปตรงมาขนาดนั้น อะไรเงี้ย
แต่มันเป็นส่วนสำคัญในการเดินทางของเราเนาะเรื่องร่างกายเรื่องอวัยวะนั้นนะเนาะแล้วพอสุดท้ายได้ทำงานชิ้นนั้นออกมาสู่สายตาทุกคนทันหยกเป็นยังไงคะลองเล่าประสบการณ์ตอนไหนให้ฟังหน่อย
ใช่ มันก็มีความไม่ชินตาอยู่บ้างเนาะ เพราะเราก็อยู่กับในสังคมที่ปิดบังเรื่องนี้ <chuckles> แม้แต่ตัวเราเองก็ต้องบอกว่าเรายังไม่ชิน แต่อีกใจนึงก็รู้สึกว่ารู้สึกดีเหมือนกันที่
อืม
เออ สุดท้ายเราก็ได้เห็นว่า เออ ตัวตนของเราแบบในฐานะการเดินทางการเปลี่ยนผ่านของคนข้ามเพศเนี่ย เราอยากจะไปให้ถึงจุดไหน
ตอนนี้ในฐานะคนทำงานเรื่องสิทธิทางเพศเนาะแล้วก็เป็นสิทธิของคนข้ามเพศ ทันหยกคิดว่าสิ่งที่เป็นเนื้อเป็นตัวที่ทันหยกอยากสร้างความเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันคือเรื่องของอะไรเหรอคะ
เราว่าหลักๆคือเรื่องของเยาวชนที่เป็นนิยามตัวเองเป็นคนข้ามเพศ เพราะเรารู้สึกว่าแม้แต่ตัวเองอะไรเงี้ย ก็เพิ่งมาค้นพบได้ทีหลัง แล้วกว่าจะจุดที่ค้นพบอะไรเงี้ยมันก็ยากเหมือนกัน เพราะว่าเราก็ยังหาคำตอบไม่ได้ในทันทีว่า เออ แล้วสรุปเราเป็นอะไร เรา เราไม่มีที่ทางที่จะไปค้นหาว่า เออ ใครจะมาช่วยหาคำตอบนี้ให้กับเราได้บ้าง และในระหว่างนั้นมันก็เป็นความโกลาหลประมาณนึงในชีวิตเราเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ หรือแม้กระทั่งค้นพบเจอแล้วยัง เราก็ยังต้องต่อสู้อีกเยอะเพื่อที่จะบอกว่า อันนี้ อันนี้แหละคือ เอ่อ อัตลักษณ์ของฉัน อะไรเงี้ย แล้วแบบก็ยังเจอการเลือกปฏิบัติ
อะไรบ้างที่จะทำให้ความโกลาหลของเยาวชน ที่กำลังค้นพบตัวเองอะค่ะ มันลดลงหรือว่าอะไรบ้างที่จะช่วยยืนยันเขาในเส้นทางตรงนั้นนะคะ ในมุมของทันหยก
เรามองว่าสิ่งที่เป็นปัญหาคือระบบสองเพศเนาะ ระบบที่มองว่ามันยังมีแค่ชายจริงหญิงแท้ในสังคม แม้กระทั่งแบบตัวกฎหมายสูงสุดอะไรเงี้ยก็ยังบอกว่ามีแค่ชายและหญิง ดังนั้นมันเลยปิดโอกาสในการลงลงมาตั้งแต่เรื่องของ เอ่อ สาธารณสุข เรื่องของระบบการศึกษา ซึ่งมันจะเป็นหนึ่งสถาบันแรกๆที่เด็กออกมาจากครอบครัวมาเจอที่นี่ แล้วแบบถ้าระบบการศึกษายังบอกว่า เอ่อ เด็กมันยังมีแค่ชายและหญิง เครื่องแบบยังมีแค่ชายและหญิง การเรียนอะไรต่างๆยังแบ่งตามชายและหญิง เราก็คิดว่ามันยากที่มันจะเปิดโอกาสให้เขาได้เรียนรู้แล้วก็ค้นพบว่า อ๋อ เขายังสามารถเป็นได้มากกว่านั้น และในท้ายที่สุดแล้วเขาอาจจะมาค้นพบในแบบในเวลาที่ช้ากว่าที่ควรจะเป็น แล้วก็ไม่ได้มีอะไรรองรับในการที่ให้เขาได้ไปค้นหาตัวเองต่อ
สำคัญมากเลยเนาะ แล้วบางทีคนคนก็มองข้ามความเชื่อมโยงของมันนะเนาะ การมีกฎหมายนโยบายโครงสร้างสังคมที่เข้าใจที่เป็นธรรมในเรื่องสิทธิทางเพศเนี่ย ก็จะมีส่วนช่วยให้เด็กและเยาวชนมีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นได้จริงอะเนาะ เพราะว่าเขาจะสามารถเป็นตัวของตัวเองได้อย่างปลอดภัย ทีนี้ในระหว่างที่เรายังไม่ได้สังคมที่เป็นธรรมและเข้าใจเราล่ะคะ จากประสบการณ์ของทันหยก อะไรที่จะช่วยรักษาความสุขของเราในแต่ละวัน หรือช่วยดูแลตัวเราในช่วงที่ชีวิตมันยากๆอะค่ะ
เราคิดว่ามันคือเวลา การมีเวลาให้กับตัวเอง ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามให้กับตัวเองเนาะ แบบบางคนอาจจะดูแลตัวเองด้วยการ โอเค ลุกขึ้นไปอาบน้ำเย็นๆ แช่น้ำอุ่นๆ ออกมาออกกำลังกาย หรือที่โซเชียลเขาชอบคิดกันว่า เออ ชาบูหมูกระทะจะเยียวยาจิตใจ ในทุกเย็นวันศุกร์อะไรอย่างเงี้ย หรือศิลปะของเราก็ได้ สิ่งสำคัญก็คือการที่จะทำสิ่งเหล่านี้ได้มันต้องมีเวลา แล้วเราคิดว่าการเติบโตในระบบการศึกษาค่อนข้างพรากเวลาในการที่เราจะได้
อืม
ได้กลับมาอยู่กับตัวเองแบบจริงๆ
เวลาเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยรักษาสุขภาพจิตเราเนาะ แต่ว่าระบบการศึกษาหรืออาจจะระบบอื่นๆอีกมากมายทั้งการทำงานระบบต่างๆ มันไม่ทำให้เรารู้สึกได้มีเวลากับตัวเองเนาะ จากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ยเรามีการเดินทางมาหลายแบบเนาะ เรามีทั้งประสบการณ์ส่วนตัวในฐานะเยาวชนที่เริ่มค้นพบว่าฉันเป็นคนข้ามเพศ เรามีทั้งการร่วมขบวนการเปลี่ยนแปลงสังคมในระดับประเทศ เรามีทั้งประสบการณ์การดูแลสุขภาพ สุขภาพจิตของเรา เรารักศิลปะและเราก็ใช้ศิลปะดูแลตัวเอง ทันหยกเอาทั้งหมดนี้มาประมวลรวมกันเป็นงานนักกิจกรรม งานการสร้างความเปลี่ยนแปลงทางสังคม ในรูปแบบที่เป็นของทันหยกเองยังไงบ้างคะ
เหมือนเราก็ดูก่อนเนาะว่าเรา เรามีอะไรที่อยู่ในตัวเองบ้าง หนึ่ง เรา เรามีประเด็นของตัวเองที่อยากจะสื่อสาร ประเด็นของการเป็นเยาวชนข้ามเพศ ประเด็นของสุขภาพจิตที่ เออ เราก็เป็นโรคซึมเศร้า เรา เราทำงานศิลปะเป็น เราก็เลยเอาตรงนี้แหละที่แบบจะสร้างอะไรบางอย่างเพื่อส่งออกไปสู่ข้างนอก เพื่อจะสื่อสาร เราก็แบบเคยส่งผลงานเนาะไปจัดแสดงเพื่อที่จะสื่อสารว่า โอเค การ การเป็น non-binary และการเป็นโรคซึมเศร้ามันเป็นสิ่งที่แยกออกจากกัน เหมือนมัน มันยังมีคนที่เข้าใจอยู่เนาะว่าการที่เรานิยามตัวเองเป็น non-binary หรือเป็นอื่นที่ไม่ใช่ชายและหญิง แบบตาม ตามกรอบเดิมอะไรเงี้ย มันคือ มันเป็นผลมาจากความผิดปกติอะไรต่างๆจากโรคซึมเศร้าที่เราเป็นอีก ซึ่ง เออ เราก็เลยแบบอยากจะมายืนยันว่า โอเค ประสบการณ์ที่เราอยู่กับภาวะโรคนี้มันมีอยู่จริง ประสบการณ์ของการที่เราเป็นอัตลักษณ์นี้มีอยู่จริง แบบทั้งคู่ และมันไม่ใช่ มันไม่ใช่สิ่งที่ควรจะเอามาลบเลือนอีกอัตลักษณ์หนึ่งออกจาก ออกจากตัวเราไป อืม
ในขณะที่จริงๆการที่คุณไม่ยอมรับว่าฉันเป็นอะไรเนี่ยก็ทำให้ฉันเนี่ยแหละไม่สบาย อันนี้คือวิธีคิดของเต๋าเนาะ
ใช่ <chuckles>
<laughs> ว่าคือผกผันเนอะไม่ใช่ว่าฉันไม่สบายฉันก็เลยเป็นแบบนี้แต่เพราะว่าฉันเป็นแบบนี้แล้วสังคมกดดันฉันเนี่ยมันก็เครียดกับสุขภาพเราเนาะ
ใช่ แล้วก็เราทำงานศิลปะอยู่แล้ว ทีนี้แบบผลงานที่เราสร้างออกมาในช่วงหลังๆ แบบช่วงที่ตัวเอง เออ นิยามตัวเองเป็น เป็นคนข้ามเพศ เป็น non-binary อยู่แล้วเนี่ย เราก็ใส่ ใส่หมดทุกงานเลย
อืมอืมอืม
<chuckles> เอ่อ มันก็เหมือนใส่เป็นนัยยะเนาะ เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วมันก็ เราก็สามารถใส่มันได้ เพราะมันเป็นประเด็น มันเป็น มันเป็นเรื่องของตัวเราเองอยู่แล้ว แล้วนำ และนี่เป็นผลงานของเรา ทำไมเราจะใส่ไม่ได้ หรือแม้แต่ว่าคนที่ได้เห็นแค่ตัวผลงานแล้วแบบ เออ เขามองย้อนกลับมาว่า เออ แล้วคนศิลปินคนที่สร้างผลงานชิ้นนี้มาคือใคร อะไรเงี้ย เขาก็จะได้เห็นตัวเราเหมือนกันว่า โอเค เราเป็นคนข้ามเพศนะ เราเป็น non-binary แล้วมันนอกจากในหมวกของการเป็นศิลปินที่สร้างผลงานนี้ให้คุณน่ะ เรายังมีเรื่องที่ถูกกดทับในมิติทางเพศ ในมิติของสุขภาพจิตของสังคมข้างนอกอีก
แล้วการที่เราเป็นนักกิจกรรมเนี่ยส่งผลย้อนกลับมาที่สุขภาพจิตของเรายังไงบ้างไหมคะ
หนึ่งก็คือใน ในกลุ่มเพื่อนที่เป็นนักกิจกรรมเนาะ ใน ใน ในเขาก็ตระหนักรู้เรื่องของ เอ่อ ความเป็นธรรม เรื่องของสิทธิ์อะไรอยู่แล้ว ดังนั้นเขาเป็น community support ที่ดีมากๆในการที่จะช่วยต่อสู้เพื่อยืนยันแล้วก็ปกป้องสิทธิ์ของ ของเราและเพื่อนในชุมชนด้วยกันเอง เหมือนตอนที่ เอ่อ รูปที่เราไปจัดแสดงในตอนนั้นเนาะว่าเราเป็น non-binary แล้วก็เป็นซึมเศร้าด้วยเนี่ย ก็คือถูก ถูกโจมตีในโลกอินเทอร์เน็ต ก็ขอบคุณเพื่อนๆในชุมชนนี้ด้วยเหมือนกันที่เขาก็ช่วยเหมือน เออ เข้า เข้าไปช่วย feedback ให้แทนเราเนาะ แล้วก็ เออ คอยถามไถ่เราอยู่เสมอ เราก็รู้สึกว่า เออ เราไม่ได้ถูกทอดทิ้งให้ต้องอยู่กับการโจมตีอยู่แค่คนเดียว แล้วก็ในอีกในหนึ่งก็คือในช่วงแรกๆของการเป็นนักกิจกรรมของตัวเราเองเนี่ยค่ะ เหมือนเราก็หาทำไปเรื่อย <chuckles> ประมาณนึงเหมือนกัน เราก็อยากทดลองเหมือนกันว่า โอเค เรา เราถนัดอะไร เราทำอะไรได้บ้าง เราไปได้ไกลแค่ไหน ลิมิตมันอยู่ตรงไหน อะไรเงี้ย ดังนั้นแบบถ้าไปจุดจนถึงจุดที่ เออ มันเกินขีดจำกัดของเรา ก็ ก็ยอมรับว่ามีช่วงที่เรา เราท้อ เรา burnout ด้วยเหมือนกัน ดังนั้น แต่สุดท้ายมัน อันเนี้ยค่ะ แล้วมันเป็นสัญญาณที่บอกกับเราว่า ในที่สุดเราก็ต้องกลับมาหา balance ให้กับตัวเองด้วยว่ามันจะอยู่ที่ตรงไหน เพราะเรา เรามองว่าจริงๆการทำงานดูแลตัวเองข้างใน แล้วก็การทำงานเพื่อสังคมข้างนอกเป็นสิ่งที่ควรจะทำไปพร้อมๆกันทั้งคู่ เหมือนมัน มันหนีจากกันไม่ได้อยู่แล้ว ในเมื่อเราทำงานกับตัวเองข้างใน สุดท้ายเราก็รู้ว่าเรื่องของตัวเองมันก็มาจากเรื่องของข้างนอกอีกที เราก็ต้องออกกลับไปทำงานข้างนอก หรือแม้แต่ว่าไปทำงานข้างนอกเราก็จะเห็นว่า เออ มันส่งผลต่อตัวเราเองข้างในด้วย ดังนั้นถ้า ถ้าไม่ดูแลอะไรเงี้ย มันก็จะไม่สามารถไปได้ทั้งสองทางเลย
มาถึงตอนท้ายของการพูดคุยกันนะคะ เต๋าอยากถามทันหยกว่า แล้วตอนนี้ถ้าทันหยกสามารถจะพูดกับคนที่อาจจะมีประสบการณ์ใกล้เคียงกับทันหยก คนอื่นๆนะคะ ทันหยกอยากจะบอกอะไรกับพวกเขาบ้าง
ในระหว่างที่เราค้นหาตัวเองเนาะ แบบว่า เออ เราเป็นเพศอะไร แบบ จริงๆ ใน ใน movement ของความหลากหลายทางเพศเขาก็จะพูดกันอยู่เสมอว่า เออ ในเรื่องของเพศ ไม่ว่าจะในมิติไหนๆ มันสามารถลื่นไหลได้เสมอ เราคิดว่าชีวิตมันก็ลื่นไหลได้เหมือนกัน มาถึงจุดที่ โอเค ตอนเนี้ย เรา เราหา balance ในชีวิตได้แล้วว่า โอเค มันในระดับนี้แหละที่เราจะสามารถดูแลให้ตัวเองมีสุขภาพกาย สุขภาพจิตอะไรต่างๆในชีวิตที่ดีได้ แล้วพอถึงจุดนึงชีวิตมันเปลี่ยนไปอะไรเงี้ย เราก็คิดว่าไอ้การดูแลให้ตัวเองยัง balance ตรงนี้แหละ มันก็ควรจะลื่นไหลตามไปด้วย เหมือนเราอาจจะรู้สึกว่า โอเค การที่เรามี routine การใช้ชีวิต มี routine การดูแลตัวเองแบบนี้ เราใน ในวันเนี้ยมันทำให้โอเค เราสามารถดูแลตัวเองได้อย่างดีแล้ว แต่ว่าใน ในวันพรุ่งนี้มันมี มันมีงานเข้ามา มันมีเรื่องอื่นในชีวิตที่ปะทะเข้ามา ดังนั้นเรา เออ เราต้องแบบให้ความลื่นไหลตรงนี้ให้เหมือน เออ ในการที่จะปรับรูทีน ปรับอะไรต่างๆในตัวเอง เพื่อที่จะรับมือ แล้วก็กลับมาสู่ balance ใหม่อีกครั้ง ดังนั้นความ balance มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ต้องตายตัว มันก็ลื่นไหลได้
ขอบคุณมากเลยค่ะ ก็จบลงไปกับการพูดคุยกับทันหยก เพื่อนนักกิจกรรมเยาวชนของเรานะคะ ผู้ซึ่งใช้ประสบการณ์ของตัวเอง ลุกขึ้นมาสร้างประสบการณ์การเปลี่ยนแปลงทางสังคมให้กับทุกๆคน ทันหยกมีมุมคิดที่ดีมากๆเลย ว่าการเปลี่ยนแปลงสังคมมันก็เป็นหนึ่งเดียวกับการเปลี่ยนแปลงตัวเราเอง เพราะว่าประสบการณ์ข้างในตัวเราเอง ก็คือประสบการณ์ที่เราได้เจอข้างนอกเหมือนกัน วันนี้ฟังเรื่องราวของเพื่อนจบแล้ว กลับมาดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ยังอยู่ในเส้นทางนี้ ไม่ว่าจะอยู่แบบเต็มที่หรือแบบพักๆห่างๆ การมีอยู่ของทุกคนในแบบที่เป็นตัวของเราเอง ล้วนมีความหมายกับพวกเราที่เหลือทั้งหมดค่ะ สำหรับวันนี้เราก็ขอจบกันไปแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมติดตามปูเสื่อคุยของเรา เพื่อพบกับเพื่อนๆนักกิจกรรม คนอื่นๆของเราใน episode หน้านะคะ สวัสดีค่ะ